ปลูกอ้อยโดยไม่ได้ใช้เครื่องปลูกนะครับ วางลายแล้วก็ไถถมเลย ตรงนี้ รถที่ปลูกอ้อยไม่ว่างครับปลูกเองนะครับ วิ่งเหยียบ นะครับวิ่งแบบนี้เลยครับ ก็ไถถมไปเรื่อยวางไปเรื่อยนะครับ ทำกันเองครับ ก็ลดต้นทุนได้เยอะเลย อ้อยก็เป็น อ้อยพันธุ์ตัวเองครับตัดอยู่นะครับ ปลูกอ้อยปีนี้รวมต้นพันธุ์ก็ถ้าจ้างเขามาปลูก ใช้รถ ปลูกมันก็จะประมาณ 5,000 ไม่เสียแล้วครับตาไม่แตกนะครับ ทำกันเองในครอบครัวครับ ประหยัดต้นทุนไปเยอะครับ เนื้อที่ตรงนี้ก็ ที่จะปลูกประมาณ7 ไร่ วางเป็นจุดเป็นจุดนะครับ คนขี้วางก็วางตามหลังตามร่องที่ไถครับ แล้วก็ ฟันท่อนด้วยนะครับ ตามระยะที่ต้องการครับ ดินกำลังปลูกเลยครับเนี่ย นี่เป็นรถไถ อิสกินะครับ TL 2007 ไถถมแบบนี้เลยครับ เหยียบอ้อยไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวตามจะแตกครับ มันมีหลายตานะมีหลาย ข้อครับ ถึงมันมีแตกมันก็จะมีตาอื่นงอกมาแทนอยู่ดีครับ แต่ที่แน่ๆมันประหยัดต้นทุนเยอะนะครับ มากกว่าครึ่ง เราพันอ้อยใส่รถมาด้วยนะครับถ่ายไปด้วยวางไปด้วย ใช้เวลาอยู่แต่มันลดต้นทุนครับเงินมันหายากช่วงนี้ ใช้ผานสี่ไถ ผานสี่ไถถมมันจะมีความละเอียดมากขึ้นกว่าผานสามนะ จะเอาตอขึ้นนะครับ ติดตอจะเอาตอขึ้น ตรงนี้ก็จะเข้าอยู่ช่วงฤดูปลูกอ้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกอ้อยกัน กลุ่มหนึ่งก็จะเกี่ยวข้าวโพด คนที่ปลูกอ้อยก็ปลูก ดินกำลังพอดีครับความชื้น เปลี่ยนตอนะครับ มีตออยู่ มันไม่ขึ้นแล้วครับ ต้องหลบเอาแล้วครับ ความลึกมันก็ไม่ลึกมากนะครับ ประมาณ ไม่เกินคืบมือเรา มันก็ใกล้เคียงกับเครื่องปลูกอ้อยนะครับ เกียบอย่างนี้เลยครับ อันที่แตกมันก็มีบ้างนะครับ แต่ว่ามันมีหลายตาครับ มันมีหลายข้อ ยังไงมันก็งอกครับ แต่ก่อนปลูก ก็จะระวังเรื่องตาแตกกันเยอะนะครับพันธุ์อ้อยมันหายากนะครับแถวนี้แต่ก่อนไม่ได้ปลูกอ้อยนะ2 ปีผ่านมานี่ปลูกอ้อยกันเยอะครับพันธุ์อ้อยก็มีนะครับเนี่ย ผ่านสี่นะครับ ใบ22 นิ้วนะครับ ถ่ายไปก็ต้องไป ลงมาวางอ้อยไปนะครับ เราค่อยคน วางเรียงตามหลังมานะครับ พออ้อยหมดก็เอารถไถวิ่งไปใส่ตรงที่เขาตัดมา นะครับ มันไม่ได้ลึกมากนะครับ ก็อยู่ที่เราเลี้ยงหางนะครับ เราไม่ได้ปล่อยหางลงลึก เนี่ยที่ผมมองดูก็ไม่เกินคืบมือผมนะครับ ประมาณฝ่ามือ นะครับ ก็เหยียบมาแบบนั้นเนี่ย หรือถ้ากลัวก็เหยียบมินๆมาก็ได้ครับ ไม่ต้องเหยียบเต็มอย่างนี้ก็ได้นะครับ เหยียบขอบๆ ถ้ากลัวตาแตกนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมว่ามันไม่แตกครับ แตกถ้าแตกก็แตกน้อยแหละ ถึงตาจะแตกครับ แต่ถ้าอ้อยมันก็งอกอยู่ดีครับ ถ้าตัวตรงปุ่มตามันไม่เสียนะครับ มันก็จะออกอยู่ดี มันก็จะออกรากข้างๆตุ่มตานะครับ นี่ครับปลูกมาได้ครึ่งแปลงแล้วครับ แล้วที่ประมาณ7 ไร่นะครับ 7-8 ไร่นี่แหละ ปลูกมา3 วัน ก็ทำงานไม่เต็มวันนะครับพอดีทำเองไม่ได้จ้างครับทำเอง ประหยัดต้นทุนไปนะครับ เงินมันหายากประหยัดต้นทุนได้เยอะแล้วครับ มากกว่าครึ่ง ถ้าเราไม่รีบร้อนก็ปลูกเองนี้มันก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับปลูกอ้อย รถไถอิเซกิครับ TL 2007 ใช้เวลานิดนึงครับ แต่ก็ ประหยัดต้นทุนดีผมชอบตรงที่มันประหยัดต้นทุนนี่แหละ เพราะผมปลูกเนี่ยหมดไปเยอะเลยครับ ผมจ้างรถเข้ามาปลูกให้นะครับ หมดเยอะเลย พร้อมพันธุ์ก็ไร่หนึ่งก็ตก พร้อมพันธุ์อ้อยนะครับไร่หนึ่งที่ผมปลูกก็ตกเกือบ5,000แค่ปลูกอย่างเดียวนะครับ ยังไม่มีอะไรเลย ปลูกอย่างเดียวหมดไร่นึงก็เกือบ5,000แล้ว วางลายไปเรื่อยครับ ปลูกอ้อยประหยัดต้นทุนครับทำเองมีรถไถตัวเองก็ดีนะครับทำเองไปเรื่อยครับถ้าใครไม่มีรถไถก็จะลำบากนิดนึงจ้างเข้ามามันต้อง ทำงานเร็วถ้ามีรถไถตัวเองก็ ไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ครับลดต้นทุนไปเยอะมากกว่าครึ่งนะผมว่ามากกว่าครึ่งเลยแหละนะ